การสวดมนต์ได้อนิสงส์หรือได้บุญอย่างไร ซึ่งครูบาอาจารย์ได้อธิบายไว้ดังนี้นะครับ 1. อนิสงส์ที่เกิดกับสุขภาพร่างกาย ผู้ที่นิยมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสม่ำเสมอ จะก่อให้เกิดผลดีต่อจิต ยิ่งจะมีความผ่องแผ้วสว่างบริสุทธิ์ จิตที่สว่างจะทำให้อารมณ์ผ่องใส ไม่โกรธง่ายไม่เครียด แม้ถ้าจะต้องใช้ความคิดก็จะต้องคิดแบบมีเหตุมีผล การที่จิตผ่องแผ้วถือเป็นโอสถทิพย์ที่สำคัญต่อร่างกาย ส่งผลให้ร่างกายสร้างและหลั่งฮอร์โมนให้ร่างกายเป็นปกติ ทำให้ร่างกายสมดุล เมื่อร่างกายสมดุลบุคคลนั้นจะอายุยืน คนที่อารมณ์ดีไม่เครียดจะอายุยืนยาว เช่น พระสงฆ์ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นสรณะจะอายุยืนบางรูปเกิน100 ปี หรือคนโบราณที่ชอบสวดมนต์จะอายุยืนยาวมากไม่ต่ำกว่า 80 ปี ซึ่งแตกต่างจากคนสมัยปัจจุบันที่แก่เร็วอายุสั้นเฉลี่ยแล้วไม่เกิน 65 หรืออย่างมากก็ 70 ปี การที่คนเรามีจิตผ่องใสเสมือนหนึ่ง มียาอายุวัฒนะขนานเอกไว้ในตัวเองลักษณะนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้เรียกว่าการนำปัจจัยภายในมาสร้างอายุวัฒนะ 2. อนิสงส์ให้เกิดจิตที่แกร่ง หลังการสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิจะทำให้จิตมีกำลัง เป็นการบำรุงจิตใจที่มีกำลังจะเข้มแข็ง ไม่อ่อนไหวง่ายสติดีหนักแน่น การมีจิตเป็นสมาธิสติจะคงอยู่เสมอ จะก่อให้เกิดปัญญาตามมา ในที่นี้ปัญญาหมายถึงระบบการคิดที่มีสติคอยกำกับการคิดจึงอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล ไม่มีอารมณ์เข้ามาเจือปน ส่วนความคิดที่ขาดสติเราเรียกว่าอารมณ์ คนสมัยใหม่ที่ไม่นิยมนั่งสมาธิส่งผลให้สติไม่มั่นคง โกรธง่าย โมโหร้าย ขี้หงุดหงิด ไม่อดทน ต่อแรงกดดันทั้งปวง มีอารมณ์แปรปรวนไม่สม่ำเสมอ เหตุเพราะจิตอ่อนกำลัง เราจึงพบว่าสถิติการฆ่าตัวตายของคนสมัยนี้ จึงมีอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นต้น ตามที่กล่าวมาข้างต้น เหล่านี้คงจะพอแสดงให้เห็นว่า ความแตกต่างระหว่างจิตสองลักษณะคือจิตแกร่งกับจิตอ่อน ได้เป็นอย่างดีให้เปรียบเทียบง่ายๆว่าการที่เราต้องรับประทานข้าวปลาอาหาร เพราะอาหารเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตฉันใดก็ฉันนั้น สมาธิก็เป็นอาหารที่สำคัญของจิตเช่นกัน